สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู เอ็มซิโร่รุ่น10จะลงเล่นน้ำพี่น้องโอ้ จัดระเบียบหน่อยจัดระเบียบหน่อย21 ตันก็200 กิโลกรัมครับ 1.2 คิวครับ bucket โอ้เสียงกระหึ่มเลย อ๋อ ไม่6 สูบครับ6 สูบ ว่า6 สูบคอมมันเร็วครับนะ ล่องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้หลอดไฟ LED 165 พลังม้า Capacity อ๋อ จัดให้พี่น้องได้ชมหน่อย จริงวัดรอบเครื่องนี่ สูงสุด 2,000 ครับ ยุบตัวครับต่ำสุดนี่ 1,750 รอบต่อนาทีครับ จะลงเล่นบ่อไหมเนี่ย จะลงเล่นน้ำไหม5 ฟันครับ5 ฟัน จะขึ้นบ่อได้ไหมเนี่ย SAA 6D 107E-1 ครับ เสียงกระหึ่มจริงครับ เจอดินดานนะพี่น้อง ชอบแต่บักเก็ตเขาเนี่ย ปกติ1 คิว ใส่ 1.2 ครับ ขนาด ดินยังแข็งอยู่ครับนะ แข็งโป๊กเลย <laughs> ขนาดอยู่ในน้ำครับ มีระบบคอมแทร็กใบแท็ก80 roller 7 carrier 2เอ้า ระวังเด้อเอา ต้องมาปูก่อนครับเดี๋ยวเกิด ยุบลงมาเป็นเรื่องนะพี่น้อง อร่อยจริงๆ สงสัยดินน่าจะพอครับนะ ตกแต่งขอบก่อน ชั่วโมงบินไม่เยอะครับ สำหรับ 210 รุ่น 10 M0 ดูแลโดยบางกอกโคมัตสึเซลครับ เสียงนี่จัดจริงๆ เป็นรถที่ถามว่า โคมัตสึก็โอ้ ติด1 ใน 3ของโลกครับนะสำหรับเครื่องจักรหนัก ก่อตั้งขึ้นมา100 กว่าปีแล้ว โคมัตสึนี่จะเกิดก่อนแคทนะครับนะ อุ้มอามเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉก ฟังแต่เสียงเอาพี่น้องรุ่นนี้ถ้าเทียบกับรุ่น 8 นะครับก็จะประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่า เฟรมก็เป็นตัว X ครับ กาดข้างละตัว เครื่องยนต์ก็โคมัตสึปั๊มโคมัตสึครับ ตัวเดินก็โคมัตสึเหมือนกันแหละ ประกอบที่ชลบุรีนะพี่น้องเมืองไทยนี่แหละ จะเดินลงน้ำไหมเนี่ย โอ้แต่ว่าแกล้างรถได้เลี่ยมจริงๆอะ ไม่เปื้อนเลยครับ ปัจจุบันถ้าเป็นรุ่น103ก็รุ่น10เนาะ กำเนิดเกิดถ้า CE นี่100 ปีอะอันนี้100โคมัตสึนี่ปัจจุบันน่าจะ100ประมาณ104 ปีครับนะ104หรือ103นี่แหละ เอาคร่าวๆพี่น้องขอตัวก่อน ผ่านมาเจอก็ต้องจัดให้หน่อย สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ